การพูดมันนอกจากว่าจะเป็นการสื่อสารแล้ว มันยังแสดงออกถึง ความน่าเชื่อถือ ความน่าศรัทธา แสดงออกถึงการเป็นการมีภาวะผู้นำเนาะในตัวด้วย ฉะนั้นในมุมมองของนิวคิดว่า ถ้าคนจะเติบโตในหน้าที่การงาน ทักษะความสามารถในการพูดจำเป็นที่จะต้องเติบโต ไปด้วยควบคู่กันไป ถ้าเกิดว่าคนเห็นนะคะในในในส่วนของ คนที่อยู่ในระดับบริหารเนาะประธานบริษัท คนที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆของสายงานนั้นๆนะคะ จะเห็นว่าทุกคนสามารถพูดได้ ดีเลย ในการกล่าวเปิดงานนะ ในการพูด เพื่อ อะไรก็แล้วแต่ในวาระงานของเขาอะจะเห็นว่าเขาพูดได้ดีเลย ส่วนหนึ่งก็คือ นิวคิดว่าเขาต้องมีทักษะละในการพูดเนาะเสริมทักษะในการพูด เราจะเห็นว่าเวลาเราไปฟัง คนที่ระดับใหญ่ๆในองค์กรพูดเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเชื่อเนาะ เราเชื่อเขา มีความศรัทธาในตัวเขา และที่สำคัญก็คือว่าเป็นแบบอย่างให้กับคนในองค์กรคนอื่นได้ปฏิบัติตามด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเติบโตในสายงานของคุณควบคู่กับการพัฒนาการพูดไปด้วยอะค่ะ นิวคิดว่ามันจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพนะในการที่เราทำงานในจุดๆนั้นนะให้ดูดีมากยิ่งขึ้น